ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์นะครับที่หายาก หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ เนื้อนวะ เนี่ยดินไทยนะครับ เป็นดินไทย ดินไทย เรียกว่าหลอมดินไทย ดอกบัวนี่ชัดเจน แข้งขีดนะครับ แข้งขีด เนี่ย มือก้ามปูเห็นไหมครับ แข้งขีดมือก้ามปูตาฝั่งนี้ยาวเรียวเม็ดข้าว ฝั่งนี้เป็นเม็ดงาเห็นไหมครับ หน้าผากสามเส้น หันมาดูด้านหลัง นี่ครับ เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ สร้างน้อย เพราะว่าการสร้างเป็นพิมพ์หลังแบบ มันวิธีที่แยบยลแล้วก็ทำยากมากครับ การเทหล่อสมัยก่อนถึงไม่ค่อยสร้างครับ สร้างได้ไม่กี่องค์ก็ ลดละการสร้างนะครับ หยุดสร้างหยุดทำ นะครับ ชนวนเห็นไหมครับ ชนวนจะใหญ่หนา ถ้าชนวนเล็กๆจิ้วๆนั่นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ เคยพูดตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ อันนี้มาดูเนื้อ ดูเนื้อครับ เห็นไหม ชัดเจนนะ นี่ ตะไบ ตะไบก็ตะไบธรรมชาติอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่ตะไบจริงนะ เนื้อดินก็เป็นดินไทยจริงๆ เนี่ย เขาเรียกว่าหลังแบบนะครับ หลังแบบ มีน้อยครับ สร้างน้อยมากเลย พระอาจารย์ทิมท่านสร้าง นะ แต่ค่านิยมยังไม่มากนะครับ ยังจับต้องได้ทุกวันนี้นะ เดี๋ยวต่อไปจะจับต้องไม่ได้นะครับ จะซื้อไม่ได้ ต่อไปจะขึ้นหลักแสน ครับ ตอนนี้ยังแค่หลักหมื่นนะครับใครมีก็เก็บให้ดีนะครับ ให้ดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ครับ จำเขาไว้เลยนะครับ ที่ผมบอก ครับ เคล็ดลับ เห็นฝ่าเท้าไหมครับ นี่ มือดูพิมพ์ดูหน้าตา นะครับ จำให้ได้เลย เม็ดบัวต้องชัดอย่างนี้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ แค่ EP นี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากความรู้ บอกให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รู้ว่าหลังแบบปี 05 มีนะครับ สร้างน้อยนะครับ เก็บเคล็ดลับความรู้นี้ไปนะครับ ใครมีก็เก็บ ไปเลี่ยมทองใส่ได้เลยนะครับ